ลงมาลงมา ไฟไฟหนึ่งลงนี้ครับไฟสองขยับไปหน่อย
การเป็นสวัสดิการ
ยัง ตามอยู่นี่อยู่ เร็วตามเร็วตามไฟสอง
อันนี้สมาชิก
ไฟไหนครับ
ใบสมัครครับ
ไฟสองขยับไปนิด
อ้าวสายสายสองหน่อยครับสายสอง
ข้างหน้าข้างหน้ามีทางลงครับไฟสอง
บอกก็ให้ผม
เอ้าสตาร์ไฟสองนำหน่อยเร็ว สมาชิกรอแล้ว
ไม่ลงปลื้มใจ
หนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม
เติมแป้งหน่อยเติมแป้งหน่อย เราเป็นแบบตั้งภาพหน้าต้องหอมตลอดเวลา เพราะว่ามากับสื่อ
ต้องรอคำตอบ
ขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง
ต้องรอคำตอบ
ฉีกเสื้อไปชิ้น
ไฟสองเดินไปข้างหน้าเลยนะครับ ไฟหนึ่งลงตรงนี้เลยนะครับไฟหนึ่งลงตรงนี้เลย
ไปไหนอ่ะ
ไฟสองต้องเดินไปที่นึงครับลงตรงลงไป
พี่น้อยอย่าหลงดิพี่น้อย
อันนี้อันนี้เหมือนว่าให้เป็นแพ็กเกจคู่
เรารักธรรมชาติเรารักธรรมชาติเขาไม่หรอแจกเฉพาะคนที่หมักมา เปล่าเอามาเองเอามาเอง เตรียมพร้อมเห็นแบบ
อ่ะฝ่ายต่อ